โอ้ย เมีย
โอ้ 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 เป็นท่าว่า
ซื้อมาใส่
ไปใช้รถสามคน นี่นั่งก้อยๆ อยู่น่ะ บ่จักอันใดอยาก บ่จักอีหยัง ทอกันว่าผู้หา ว่าช่างขี่ได้กระรอกกระเรียกอีนั่งก้อยๆ เออ คือให้ขับผ้า ให้อีนั่งนกเอี้ยวไทยก็สิคันเด้อ
ขายาวนี่
แต่ว่าอีนั่งกองกอยก็ เออ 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 เบิ่งว่าได้ดอก
ผ่านเบิด ผ่านเบิด
ได้แล้วเบิ่งเด้อ ผู้ใดก็ได้
ผ่านเบิดก่อนปู่เลยบ่ได้ตัด
เออ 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 ตาย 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 ผ้าเขามีเท่าไหร่เหมด ของอีนั่งกองกอยต้องเอาคนละสีเด้อ ทั้งหน้าสีหนึ่ง ทั้งหลังสีหนึ่ง ว้าย ว่าไปแต่ขี้เกียจจะเห็นทางมาว่ะ เออ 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 แต่คิดสภาพกับมึงบ่ได้ มาหาให้นักเป็นท่า โอ้ย คือแต่สภาพว่าเป็นท่าเช่าเช่าเช่า เออ พ่อกับว่าใช้กับพ่อขี้เกียจ เบิ่งบ่ได้ เบิ่งบ่ได้ เช่า
สิไว้ตัดมาทีมงาน
เอามาฝากพ่อกับว่าเอาหรอก ว่าเดี๋ยวเบิ่งคำไม่ขี้เกียจได้บ่ ว่ามันธรรมดานะ
กองกอยไว้สิใส่บ่ทีมงานจนปู่
เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่พอว่าใช่เหรอ โอ้ย พอก็สิปิดหูปิดตาเต้นไปนั่งซื่อๆ นั่นล่ะ ขี้เกียจทุก ว่าที่เขามาใช้ถุงขาบานดอกไม้ให้เธอเว้ย โอ้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ถึง เพราะฉะนั้น อย่าลืมสัญญาพรุ่งนี้ เล่าเรื่องพระสังกัจจายว่าข้างไหน พระสังกัจจายจะให้สร้างประตูโขงใช่ไหม
ครับ
ขอแด่ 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 พ่อบอกต้องว่า ว่าได้บอกเลยตาย พ่อสิบอกเรื่องงบซื่อๆ บอกเรื่องงบเฉยๆ เอ้ย ใช่ไหม อีนางกอบกอ
จ้าพ่อ
งบบ่
จ้า
บอกงบซะเนาะ
จ้า
บอกให้ว่าแล้วซะเนาะ
จ้า
พญานาคกับเจ็ดเศียรสององค์เนาะ
จ้า
ช้างเพชรเนาะ พระสังกัจจายกับองค์หนึ่ง พญานาคกับสององค์ สององค์ องค์ละเจ็ดเศียร องค์ละเจ็ดเศียร พญานาคเจ็ดเศียรก็ต้องมีสององค์ แต่พระสังกัจจายอีกองค์หนึ่ง คือร่วมเป็นเท่าไหร่วะ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ พร้อมกับองค์พระสังกัจจาย ถึงจะสร้างเสร็จ ถึงจะได้สร้างประตูโขง มันติดอะไรล่ะพ่อ มันติดอะไร 72 แม่นบ่พ่อ เออ อย่าเว้าเป็นตัวแรกแต่มันบ่ถืกว่าซั่น มันถืกจังได๋ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ แต่พระสังกัจจายน์ฉายา 92 ก็เป็นโตอยู่ไดล่ะ แม่นบ่ บ่ได้ตีหลาย อันนี้พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ พร้อมทั้งพระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์ก็เลยบอกว่า เออ ด้วยบุญบารมี อยากเฮ็ดอยากสร้างอีหลี เอาพ่อก็สิให้เด้อ ว่าซั่นว่า พระผู้ครองภพ ผู้ครองโลก ก็คือเก้าเนาะ
จ้า
เป็นเก้านะลูกเนาะ พญานาคเจ็ดเศียร เอาแค่นี้แหละ ว่าซั่น ได้แค่ คือว่าได้หลาย เอาพญานาคเจ็ดเศียร พระสังกัจจายน์ เอาไว้ข้างหน้า
พระสังกัจจายน์ไว้ข้างหน้า
มาล่ะ มันจังสิเป็นสิริมงคล เก้าดี 10 ดี เก้าก็ดี 10 ก็ดี พญานาคเจ็ดเศียรเอาสององค์ว่าพอแล้วค่ะ แต่ว่ากระชังแล้วพร้อมกันเนาะว่า จังไรกระฉายาพญานาคเจ็ดเศียรเท่านั้น ได้ไรไปหลายตัว พญานาคเจ็ดเศียร พระสังกัจจายน์อยู่ด้านหน้าเนาะ เข้าใจไหม
จ้า
ถ้าไม่แค่นั้น ถึงจะได้ข้ามประตูโค้ง แล้วก็แดนสวรรค์ แดนนรก ทำเป็นขั้นตอนไปนะลูกนะ ได้ก็หรอ แล้วเว้ายากหลายว่าซั่น กะว่าอะไรเว้ายาก กะเว้าเรื่องพระสังกัจจายน์ ด้วยบุญบารมีเพิ่นสูงสุดก็คือเก้านะบ่
จ้า
พญานาคเจ็ดเศียรก็มีเจ็ดอีหลีล่ะ ก็ไปนับเบิ่งว่ามันเกินเจ็ดบ่ ไปนับเบิ่งแล้วยิ่งแล้วเว้ย
ครับ
อย่ามาคอกคอกแคกแคกตรงนี้นะ อย่ามา I love you นะ อย่ามาจามคือพอแล้ว เมื่อวานจามบ่คิว เอ๊ะ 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 อาจารย์ว่า เอ๊ะ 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 ว่าจังซี่ ตองหวดเนาะ จามตองหวด
ครับ
อ้าย เอาไว้กินผักข้อข้อนาง มันสิจาม
จามตองหวดอยู่ซั่น
จังทางราตาจามบางหันเขาว่าเอา มันเคลื่อน จามต่อโพดเขาว่า
บัดนี้จาม
วันนี้จามไกลๆ ก็
บัดนี้จามต่องวดได้ติปู่
จามต่องวด ถ้าตัวจังว่ามีผู้จำจามเนาะ
ครับ
จามก็รู้ละตัว มันไม่ปัญหาหยังบ่ล่ะ คันว่าไม่ปัญหาหยังก็จามเลย บ่เหี่ยบ่หกหรอก ใจเย็น ครั้งเดียวก็พอ กินแค่ละหน่วยนะ ว่าอย่ากินแค่ละสองหลาย มันค่อยละงวดเลย
ครับ
หอม
ซุ่มเบียร์ก็เอาไปกินแล้ว บ่ว่าดอก บ่ให้เอาไปล้างหน้าเด้ ไปกิน โอ้ย พอว่าถืกเลขใจหายว่าเรื่องเดียวนี่ว่าฉันคือละคน กูเหลือใจนะ กูได้เงินเดี๋ยวกูบ่เอา กูไม่เอา กูน่ะเกือบทางแปดอีก ตายอีกแล้วกูว่าซั่น 90 ก็ว่าแต่ 90 มาว่า 92 ให้กูจักบาทหน่อยว่าซั่น ถามพ่อเขาว่าเต็มแล้วไหม 90 ถามพ่อเขาให้ขายแล้วไหมว่าซั่น กูซื้อลอตเตอรี่จนมัดหมอนได้กูว่าซั่น 592 กูไปซื้อบ่ได้จักใบ ถือว่าสิ้นชะตาวาสนา บ่ทันหอด
ครับ
งวดนี้ งวดนี้ก็ไปเฮ็ดกันตัว ไปจามกันตัว
แม่นติปู่
ไปจามก้อนบ้านก้อนเมืองเขาเลย ขั้นจามสุดท้าย หมด ช้าอดหมดนะ เองนะน้องแก๊ป 165 ครั้งแล้วผ่านไป
จามวันนี้ปู่
จามถัดตัว เสียงจามเลยว่ะ เสียงจาม จามต่องวด
จามต่องวดเนาะปู่เนาะ
จามต่องวด บางหันมันจามสุดท้าย เขาก็ได้เรียกมาท่าน เมื่อได้จามก็ ไปจังทันได้เสียงจาม
ครับ
เสียงจามอมตะไร
อมตะ
เสียง
บางหันพระถังกระจาย รุ่น 92 นะ
ครับ
บาดนี้เปลี่ยนชื่อใหม่
เสียงจามอมตะติปู่
เสียงจามสถานโลก
สถานโลก
คือชื่อเหมือน
โอ้ย ชื่อโหดเลยบาดนี้ปู่
ก็โหดแท้ มาไง ว่าไปแต่ย่านเขาชื่อเสียงจาม ปาดที่โท ปาดที่โท ปาดที่ท้าย
เสียงจามสถานโลก
ปาดที่ท้าย ปาดที่ท้าย ปาดที่โท จามก็จามเป็นเลขเป็นเบอร์เนาะอีพ่อเอ้ย
สนั่นทั้งสามภพเลยแพงปู่
จามเป็นเงิน จามเป็นคำเนาะอีพ่อเอ้ย เจ๊ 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 เจ๊ค่ะ มาท่านเสียงจาม จ้า แม่แต่จามก็เป็นเงินเป็นคำอีพ่อเอ้ย ผู้นี้ พวกต่างประเทศก็สิได้ยิน มาว่า เสียงจามสนั่นโลกว่ะ
จ้า
ป้าที่เขามาเป็นตาย่านใช่ไหม ดีแล้วละ
ครับ
อ่ะ พรุ่งนี้ทำตามสัญญานะ
จ้า
โอเคไหม
โอเค
อีแล้วก็ก่อย โอเคไหม
โอเคจ้า
โอเค จบข่าว
สาธุ อ่ะ สาธุ
ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมาเด้อลูกเด้อ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยอธิษฐานไป เดี๋ยวก็สำเร็จ เดี๋ยวก็สำเร็จ ถึงจะเสร็จสิ้นในวันที่เท่าไหร่ จะได้สร้างวันที่เท่าไหร่ จะได้สร้างเร็วๆ นี่แหละ
ที่ 15 จ้ะปู่
มาแล้ว เหลือ 15 มื้อ
อ๋อ เหลือ 15
จะได้สร้างเร็วๆ นี่แหละ เอา อดเอาสักก่อน วันนี้ก็วันที่ 17 เนาะ
จ้า
จะทางช่างเฉย เพราะว่าไทยว่าแข็งแรง
ครับ
จะทางช่างเฉย ประตูเขาวันที่เท่าไหร่ รู้ไหม ถ้ายังไม่รู้ พรุ่งนี้ค่อยบอก โอเคไหม
สาธุ สาธุปู่ ตามนั้นเลยครับ พิจารณาไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ